สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จัดหนัก อานนท์ บก.ลายจุด โต้เดือดประยุทธ์ หลังออกแถลงการใช้กฎหมายขั้นเด็ดขาดกับผู้ชุมนุม ด่วน นายกรัฐมนตรีออกแถลง หลังม็อบยกระดับชุมนุม ใช้ทุกกฎหมายที่มีอยู่ จัดหนักทุกการชุมนุม เฉียบขาดเข้มข้น หลังจากสถานการณ์ไม่คลี่คลาย ขัดแย้งรุนแรงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกแถลงการถึงเหตุการณ์การชุมนุม ระบุว่า จากสถานการณ์การชุมนุมในห้วงที่ผ่านมา ซึ่งรัฐบาลและทุกฝ่ายกำลังร่วมกันหาทางออกโดยสงบและสันติ บนพื้นฐานของกระบวนการตามกฎหมาย และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างไรก็ตาม สถานการณ์ดังกล่าวยังไม่มีทีท่าว่าจะบรรเทาลง แม้รัฐบาลได้แสดงความจริงใจในการแก้ปัญหา โดยหน่วยงานด้านความมั่นคง ได้ใช้ความพยายามปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย รวมทั้งติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ดำเนินการต่างๆตามหลักสากล ด้วยความระมัดระวัง โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของการรักษาบรรยากาศของความรัก ความสามัคคี ปรองดองของทุกคนในชาติเพื่อรักษาผลประโยชน์ของบ้านเมือง และประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นสำคัญ ปัจจุบันสถานการณ์ยังคงไม่คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนัก และมีแนวโน้มจะพัฒนาไปสู่ความขัดแย้ง นำไปสู่ความรุนแรงมากยิ่งขึ้น หากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไป อาจเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ และสถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง รวมทั้งความสงบสุขปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนโดยทั่วไป รัฐบาลและหน่วยงานด้านความมั่นคง จึงจำเป็นต้องเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติ โดยจะบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับ ทุกมาตราที่มีอยู่ ดำเนินการต่อผู้ชุมนุมที่กระทำความผิดฝ่าฝืนกฎหมาย เพิกเฉยต่อการเคารพสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น โดยจะดำเนินคดีต่างๆ ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของประเทศ ที่สอดคล้องกับหลักการสากล จึงขอแจ้งมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน ล่าสุด บก.ลายจุดโต้เดือดประยุทธ์ หลังออกแถลงการนายกใช้กฎหมายขั้นเด็ดขาดกับกลุ่มผู้ชุมนุม คนเคยฉีกรัฐธรรมนูญ กล้าบอกใช้กฎหมายเข้มข้น นายสมบัติบุญงามอนงค์ นักกิจกรรมทางการเมืองแนวร่วมกลุ่มราษฎร โพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้แถลงการดังกล่าว ระบุว่ามันจะไม่ตลกไปหน่อยเหรอ คนที่เคยทำรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญ แล้วนิรโทษกรรมตัวเอง ต่อมาได้สืบทอดอำนาจ คนผู้นี้ประกาศว่าจะใช้มาตรการทางกฎหมายแบบเข้มข้น กับประชาชนที่ออกมาประท้วงให้ตนเองลาออก ด้านนายอานนท์ นำภา แกนนำกลุ่มคณะราษฎร สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ดังนี้ ประยุทธ์ประกาศรบกับประชาชน สำหรับข้าราชการที่ยังไม่เลือกข้าง ท่านต้องเลือกแล้วว่าจะอยู่กับอดีต หรือจะสร้างอนาคตไปพร้อมกับพวกเรา จะให้ความรุนแรงทั้งทางกฎหมาย และทางกายภาพใดๆกับผู้ชุมนุม ก็เชิญตามแต่ความชั่วช้าของพวกท่าน พวกเรายืนยันสันติวิธีขั้นสูงสุดในการต่อสู้ครั้งนี้ และพร้อมจะยกเพดานการต่อสู้ทางสันติวิธี แบบที่เคยยกเพดานด้านข้อเรียกร้องเช่นกัน ขอให้เพื่อนร่วมขบวนราษฎร เตรียมรับความชั่วช้าของประยุทธ์กับพวกให้พร้อม เตรียมอุปกรณ์ป้องกัน และดูแลจิตใจให้เข้มแข็ง มุ่งมั่นต่อสู้เพื่อสังคมใหม่ของเราทุกคน เชื่อมั่นและศรัทธา อานนท์ นำภา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ